มโน ขอให้แม่อยู่กับลูกๆตลอดไปเอารอจนพี่บุ๊กบวชสายฟ้าบวชพี่บุ๊กแต่งงานสายฟ้าอ่าบวชตลอดชีวิตก่อนไม่ต้องแต่งนะ
อ่า โอ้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  อือหืออือหือ ไม่เอาไม่เอา <laughs> อ่าให้เจริญเจริญนะเอ่อการเจริญหน้าที่ในหน้าที่การงาน
ขอให้หัวมีหวยปลดหนี้
อืมอืม
แค่ปลดหนี้
เอ้ย
แล้วก็
อ่านนานๆนะแม่นะ
อืม
รอทำพวงมาลัยให้บุ๊กอะแม่
เออ เออให้แกสุขภาพแข็งแรงนะโรคภัยไข้เจ็บให้หายนะลูก
มานั่งข้างคุณยาย
โบความ
เอา
โบความนะ
แรง ตาเห็น ไอ้ตาวิบวับนี่ตา ตาเห็น
นั่งลง
อืม
ว่านั่งลง
อ่าให้แกเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะจะไปฉลองมาแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่
ขับขี่ปลอดภัยเจริญรุ่งเรืองนะ
โอ้โหแล้วตาก็ไปเลย
ขอ ขอให้อาเขามีความสุขมากเจริญเป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกให้หลานแล้วตาเห็นแล้วไป บี ที เอส บี ที เอส กัน
โอเค อ่า
โอ้ยาก
อ่าพี่บุ๊กสอบได้ต้องใจหวังนะย่าจะได้เตรียมบัฟแบงค์พันนะลูกนะ
โอ้โหน้ำจะหกใส่คุณยาย
โอ้ใกล้ๆสิใกล้ๆอย่าโอ้โหนั่งตรงนู้นนั่งตรงนู้นนั่งตรงนู้นมองไม่เห็น
ลาดไปแต่หัว
อืม
เออให้คุณยายทำไมลูก
ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรง
อะไรอีก มีตังค์ใช้เพราะหนูจะได้ใช้ด้วย
มีตังค์ใช้
เออ
ให้ตาแจ่มใส
โอ้
สอนพิเศษน้อยๆ
ขันวางขันวางขันวางนั่งลงก่อนนั่ง
อ่า
เอาพวงมาลัยที่คออะ
ลง โอ้โห
อ่า
อ่ะ
ให้สายฟ้าเป็นเด็กดีนะลูกนะอย่าดื้อให้มากนะลูกนะเออแข็งแรงแข็งแรง อ่ามา
ยังสถิตอยู่ในใจตลอดเวลาถ้าจะให้สติสถิตฝังแน่นก็สิบสองล้านพอปลดหนี้ทุกคนนะแล้วก็เหลือใช้ด้วยโอเค สองสี่ แปดเก้า
ขอให้พ่อไปอยู่ที่ดีๆก็มีความสุขขอให้ช่วยคุ้มครองปกปักรักษาคนในบ้านอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะพ่อนะ ไม่ขออะไรมากสิบสองล้านนะพ่อ สิบสองล้านพ่อ นี่มา
เออ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน แต่ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข มีความสุขมากๆนะคะ ไง response ไง ดูไง response ไง
สาธุถ้ายังไม่ไปไหนกันได้ตั้งแคมป์ด้วยกันเนาะ ได้ตัวเด็ดมาก็มาบอกนะครับ จะได้อุปกรณ์ใหม่มาตั้งแคมป์ข้างๆเนี่ย
เลยเหรอ ทีเดียวเลย
บอกเขียนแล้วชูป้ายมาเลย
ไม่ว่าปู่จะอยู่ที่ไหนนะครับขอให้ปู่มีความสุขมากๆแล้วก็มาให้เลขกันเหนื่อยหน่อย ป้ากับแม่เขาจะเอาแค่สิบสองล้านแต่หนูอยากได้สามสิบล้านนะครับโลภมาก
ไอโลไอโล
สาธุ
ขอให้คุณปู่ ปกปักรักษา
คุณตาปู่อ่ะพี่บุ๊ก
คุณตาปกปักรักษาบ้านนี้ด้วย แล้วขอโทษที่เตะบอล โดน โดนหลาน
ไปยกโทรให้เว้ย
อ๋อ
แต่บอล
แกที่เตะนี่คือบอลสายฟ้าเหรอ
ที่ซ้อมทุกวันคือบทนี้แหละ
อ๋อที่หลุดหลุดเนี่ยที่หลุดหลุดเนี่ยคือบอลใช่ไหม เดินรุ่งเรืองนะป้าเปียกเนาะเป็นอยู่เป็นมิ่งขวัญของน้องๆของหลานๆนะคะ
ขอให้อา คิดอะไรสมความปรารถนาทั้งเรื่องลูกทั้งเรื่องอะไรนะอานะให้อาโรคภัยหายเจ็บนะให้ใจร้อยโยชน์แสนโยชน์เลยนะ
ค่ะขอบ
ให้สุขกายสุขใจบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะ
ค่ะขอบคุณ
แข็งแรง อยู่เป็น เป็นร่มโพล่มไทรของพวกหนูไปก่อนนะ จะได้คอยให้ข้อคิดในการดำเนินชีวิตต่อ
เจริญเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานของหนูนะลูกนะ ให้เป็นใหญ่เป็นโตไปในชาติภายภาคหน้านั้นนะโรคภัยไข้เจ็บจะได้มาเข้ามานะนะให้เจริญเจริญ
ผมก่อนไหม
ผมเลยผมก่อนผมก่อนลำก่อนเออ ไล่ลำ
นี่แม่นะลูก
อัญเชิญเทวดาเหรอ
เชิญค่ะลูก
เชิญเทวดาเชิญเทวดา
อวยพรแม่ว่าไงคะ
ขอให้พูดน้อ
ไม่เป็นไร
อัดอั้นตันใจ
โอ้ยสายฟ้า
หยุดเที่ยวบ้าง
เลยนะ
ให้หนูพักบ้าง
อืม
เอ้าไม่เกี่ยวอะไรวะลูก หนูต้องไปด้วยไง
เกี่ยว
อ๋อ
นี่ให้ได้ไปเที่ยวบ้าง
เอามานี่มานั่งลงนี้อ่ะนั่งตรงนี้
อ่า
ไม่บอกว่าอะไรให้หยุดเที่ยวบ้าง
อืม
บ้าง
เมื่อสลับลูกกันนี่ไปเป็นลูก
อ่า
ขอให้สายฟ้าแข็งแรง
นี่
รู้จักหน้าที่นะลูกนะ รู้จักความรับผิดชอบของตัวเอง หนูรู้จักแค่หน้าที่แล้วความรับผิดชอบหนูก็เจริญรุ่งเรืองนะ เข้าใจไหมครับ อืมยิ้มก่อนยิ้มก่อน
ยิ้มกันตีน นะโม ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงหินปูในหูไม่หลุดง่ายไม่ปวดหัวบ่อยทำงานเยอะๆบ้างไม่เห็นไม่ค่อยทำงานสักเท่าไหร่ <laughs> แข็งแรงแข็งแรงเลิกเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวเข้าใจไหมเลิกปวดหัวไปเที่ยวเหมือนคนอื่นได้สักท
เหมือนเหมือนีอัดอั้นตันใจอะไรอยู่
<laughs>
ถ่ายคู่กันถ่ายคู่กัน
มา มาอย่างนี้สิลูกมาอย่างนี้มันจะแข็งไหม
อ่า
สมพรปากสมหวังทุกประการ
ถ้าเปียกนะจะตบให้
เทพบันเทิง
ถ้าถ้าเปียกนะ
เทพบันเทิง
ถ้าเปียกนะ จะตบให้
ให้มีความสุขมากๆเป็นอะไรผู้จัดการก็ฉลองให้แล้วอร่อยมากๆเลยสุขภาพแข็งแรงตลอดปีแล้วก็ตลอดไป
ขอให้หลานประสบมาสิใกล้ๆให้ประสบความสำเร็จความเจริญ
เฮ้ยนะทำไมน้ำไม่ออก
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
เทพองค์ไหนลงมาเนี่ย ลงไปดีๆ
มีความสุขมากๆพาหลานไปเที่ยวบ่อยๆ
สาธุ
มีเงินเยอะๆเลี้ยงหลานไปกินสตาร์บัคกันนะ
สา สาธุยังค้างสตาร์บัคอยู่ มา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 
เงินหมดแล้ว
อ๋อ วันที่ข่าวดีกำลังจะมาสา ข่าวดีกำลังจะมาขอให้ประสบโชคประสบชัยสาธุสาธุ
อ่ามาละ
จริงจังเลย
ช้างหยอดเกลือลูกช้างหยอดเกลือ
อ่า โอ้โห
เอ อ
อืม
อ่ะอ่ะ
อืม
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
เบาหวานยังไม่เป็น
เลิกอ้วน
เหลือแต่อ้วนเหลือแต่อ้วน
เลิกอ้วนลดน้ำหนัก
สาธุมามามา
อ่ะไปค่ะ
พรอันใดขอให้สมปรารถนา ปห้าขอให้โตไวๆ สาธุ